บ่รู้จักลูกพญานาคยังไม่ได้ตอดเข้าอีก นี่มันเลย
ไปเหยียบ
เดี๋ยวมาไก่เพิ่นแล้วเขาจะตอด
พญานาคมีเท่าใดจ้ะ พญานาคมีเท่าใด
ไม่นักเด้อ
อันนี้ก็แนวทางของเสี่ยจวนนะครับเนาะ
พญานาคสิตอด
นี่แม่นี่อันนี้แม่นี่มันเป็นลูกเพิ่นนี่แม่
โอ้นะครับ
อันตัวหนึ่งไป
ไปเขาว่าพี่
ครับ
ค่ะตามไปค่ะ
ตามเสี่ยจวนไปครับ
เดี๋ยวเรื่องของพี่
ไป บูชาองค์
เออ
ตรงนี้เสียลง
เออเลยสามารถมาเอาว่ารูปเอายุเสียเนี่ยเลข
เอามาแล้วครับ23เสี่ยจวนนะครับ
ก็ต้องรูปยากรูปเอายุนี่ก็ออก
23เสี่ยจวนนะครับเนาะ อันนี้ครับผู้ใดเบิ่งคักๆนะครับเบอร์เสียครับ
เออเบิ่งให้ เบิ่งคักๆนะครับ
เสี่ยจวนนะครับ
บ่ต้องรูปยากพญานาคอยู่นี่เลย
เอามือเดียววันที่เท่าไหร่แล้ววันนี้น่ะ
วันที่13ครับ13
มื้อ13แล้วเนาะเดี๋ยวอีก3มื้อตอนแรกก็ได้เฮอีกแล้วเฮา
อ่า
ก็ม่วนกรุ๊ปอีกแหละ
สวัสดีค่ะเสีย
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีพาแม่พ่วงหวนไปเอาองค์พระมาเบิ่งให้เขาเจ้าเบิ่งเป็น
จำลองนะคะ
เออเป็นแบบมันน่ะนะ เอาพระสังกัจจายจะเอารุ่นใดเอานายิ้มหรือเอานาใดใดจังซี่นะครับ
ครับผมมีหลายแบบนะครับ
เออถ้าน้องสาวไปเรียกเบิ่ง เมื่อนั่นน่ะ หมู่บ้านที่ออกไป บ้านไปเห็นปูแหม่
อืม
เห็นใส่เสีย
อยู่หอปูแหม่จะสร้างบ่ของจริงเลยดิ
โอ้เสียออกมา หอประทับนี่บ่ครับ
เอออยู่บ้านแม่ห้องหวน
ครับผมมาหอประทับปู
เออว่าโทรหาว่าเอาพระไปใส่คือไปผู้อยู่เล่นนั่งเล่นอยู่ผู้เดียวนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ เตียงแหม่
โอ้หมู่บ้านเพิ่น แม่ครู่เพิ่นบ่อยู่
เออเพิ่นไปอัดเพลงมาท่าน
ครับผม
ไปอัดเพลงว่าอันมหาเฮงกับมาครับเกียบว่าสิพามหาเฮงไปอัดแผ่นเตียงดอก มันเป็นตาฟังบ่ล่ะหั่นดอก
อ่า
ขาดบ่แค้นเสีย ขาดบ่แค้นคิดว่าเสียจวนว่า
เออก็ยังว่าเออนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ว่างั้นเออแต่โง่นั่งอยู่ล่ะผู้เดียวเนี่ย
แตงโมนั่งเนาะครับเนาะ
เออ บัดนี้เห็นขาวๆขึ้นไป ทั้งหอเพิ่น
โอ้
เสียขาวสุดขาว
เออเห็นจะเป็นเงาๆไปขาวๆเรียกเข้าไปแต่ยี่เรียกคือไปตัวนั้นเรียกไปเบิ่ง
โอ้
เสียงประตูบ่
เออทั้งที่ประตูล็อกดิ
ครับผม
เออผมได้จอบไปผมก็ไปเบิ่งกันแล้วเป็นอีหยังกันนี่ ผมเราไปเห็นผมก็เคยเห็นแต่เทีย ผมมีแต่ฝันอันนี้เห็นของจริงแหม่
อันนี้เสียเพิ่นเห็นกับตาเลยครับเด้อ
กลางเว้นแสกๆ
แต่ไม่ได้แสกๆเราได้โทรหาหัวแล้ว
กลางวันแสกๆครับ
ผมได้ไปว่าจะไป เพิ่นได้ยินเสียงประตูปิดคือไปเพิ่นว่าจะไปเปิดเบิ่งไว้ก็น่าคนอื่นแล่นเข้าไปเบิ่งมาก็เว้นเพื่อนจะไปยันผีหลอกเนาะอันนั้น ผมได้ไปเปิดเอาบ่ออกเสยเปิดประตูเขาล็อกเลย
ประตูก็ล็อกไว้เรียบร้อย
ครับ เดี๋ยวว่าผมขนคิงรู้
แต่ว่าเสียงดังกึ๊บว่าเสีย
แม่ผมเห็นเป็นขาวๆย่างขึ้นไป
โอ้เป็นขาว
เออตัวเออย่างขึ้นไปเลย
เป็นขาวๆที่ครับ
หอประทับปู่นี่บ่ครับ
แม่น
อ๋อนะครับ
แต่มีอีหลีแต่อีผมก็ ผมบ่เคยเห็นเนาะอันนี้เห็นกับตาแม่
โอ
ครับ
ไม่ใช่ฝันด้วยนะครับ
้
ไม่ใช่ฝัน
อืม
บัดนี้ผมได้ไปเห็นเพิ่นอันผมได้ไปเปิดประตูบ่อะไรเออไอ้คำไอ้คำมันล็อกเตี๋ยล็อกตัวว่าซั่นเอาไว้ย่างขึ้นมานี่ว่า
อา
คือเป็นตาย้านแท้ฮะนี่หันดอกเจ้าของก็ได้
เจ้คำก็อยู่แม่นบ่ครับ
เออมันนั่งอยู่อันอยู่ในบ้าน
โอ
แม่นาคน้อยเพิ่นอ้ยู่
เออ
เจ๊คำก็หมายถึงแม่นาคน้อยค่ะ
แม่นาคน้อยนะครับ
ค่ะ
ครับผม
เออ
แม่นาค
ก็เฝ้าหอประทับ
อืม
แต่เพิ่นอยู่ในบ้าน
นะครับเนาะ
แม่น
อ่า
ผมเล่นโทรศัพท์อยู่ผู้เดียวผมเลยโทรหาผมว่าไป
อัดแผ่น
เอออัดแผ่นอยู่หนองบัวลำภูว่าพามหาเฮงมาอัดแผ่นว่าโอ้ยมันสิออกอัลบั้มชุดใดอีกกันเนาะ มันสิเป็นตาฟังบ่ล่ะฮะนี่ฮะ เพื่อสิได้ขายติเพลงหั่นดอก ผมว่า บ่ค่อยแวะเขาสิมาล่ำแหมว่าซั่นนี่ว่ามาหาเฮงไปอัดว่าซั่นดอก
ครับ
เข้าใจว่าจังซั่น
ค่ะ
บัดนี้เจ้าของตกใจเห็นบ่ แล้วไปขอไปจุดธูปอยู่แต่อันนี้มันว่างเห็นบ่
เอออยู่กระถางธูป
ครับ
เออผมเลยว่า
หน้าทางขึ้น
โอ้ปู่เอ้ยเฮ็ดให้เห็นปานนี้ งวดนี้คือสิแม่นแล้วผมว่า
อา
แม่นแล้วบ่เสีย
เออแม่นแล้ว ผมเลยอธิษฐานว่าถ้าผมถูก
ค่ะ
งวดนี้พระ FC ถูก เดี๋ยวจะจัดให้ปู่หั่นครับ
อืม
อ๋อ
จัดอีกนะเสีย
เออสิจัด เดี๋ยวมีในใจผมเนี่ยผมจะ
อา
ค่ะค่ะ
ซื้อของให้ปู่อะนะ
ค่ะ
สิจัดหยังก็ใน
ขอไว้แล้ว
ขอไว้แล้ว
เสี่ยจวนก็มีในใจแล้วเนาะครับเนาะ
แม่น
ครับ
ค่ะ
อืมเนี่ยเสียพูดฝนตกเลยเนี่ย
อืม
ฝนตก
เออ
เสีย
แล้วค่ะตอนนี้
ของจริงเลยครับ
ได้ยินแล้วนี่ของ
เออ
ของจริง
จริงนะนี่เสีย
ของจริงครับฟ้าฝนเป็นพยานนะครับเด้อ
ค่ะ
เออผมเป็นพยาน
เออ
ค่ะฝน
เออ
ฟ้าฝนเป็นพยาน
มาแล้วค่ะตอนนี้พี่น้อง
ผมว่า ผมถูกผมจะแบ่งครึ่งให้กับปู่เลย
เอออัน
โอ้
เอองวดนี้นะ
สาธุค่ะสาธุ
ครึ่งต่อครึ่งเลย
ครับเอาแต่ว่า
ค่ะ
FC ผมเข่าผมแบ่งครึ่งให้ปู่เลย
ครับ
ครับผม
ครับ
ค่ะ
ผมได้500,000ก็จะแบ่งให้ปู่250,000
ครับโอ้
ครับผม
ผมถูกล้านนี่ผมก็จะให้500,000
คือครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับเนาะ
ผมถูก6 ล้านผมก็จะแบ่ง3 ล้านเลย
โอ
เอ้อเป็นเรื่องบ่
อันนี้คือความตั้งใจของเสี่ยจวนเนาะครับ
โอ้แน่นอนแน่นอน
เออผมบอกแล้วผมจะเฮ็ดได้บ่ผมไปปู่เป็นพยานแล้วผมจุดธูปบอกแล้ว
เนาะ
ฝนตกอีกแล้วนี่
ค่ะ
ตกมาเลยเดี๋ยวกันแดดเตรียมฟ้ายังตกเลยนี่เนาะ
คันเสี่ยจวนเพิ่นตีเงินล้านแตกอีกเพิ่นสิปันให้ปู่คนละครึ่งคนละ 500,000 นะครับ
คนละครึ่งได้เท่าได้ก็ให้ไปหมดเลย
ครับ
เออ
ค่ะ
ผมถูก12 ล้านเอาไปแล้ว6 ล้าน
โอ้
ครับ
นั่น
นี่นะครับ
ว่าแล้ว
สาธุสาธุนำนะครับเสี่ยจวนนะครับ
เออผมให้ของจริงด้วยครับ
เพราะว่าเพิ่น
อืม
เห็นคักๆว่า
เห็นข้าเขาตกใจ
คักๆเห็น
ฝนหยุดตกแล้ว
บุญบ่หลาย
คักเห็น
ค่ะตอนนี้มา
บ่เห็นปู่ตาเด้อครับเด้อ
แล้วค่ะฝนหยุดตกแล้วค่ะ
ครับ
อืม
อืม
นี่นะครับเห็นคักเห็นแน่
ปาฏิหาริย์ค่ะฝนหยุดตกเลยค่ะ
โอ
ด้วยครับเด้อ
้
ค่ะฝนหยุดตกแล้วค่ะตอนนี้
คือเรียกผมแตกแล้วบ่ว่า
คือเสี่ยจวนเพิ่นเว้าคำนี้ขึ้นมาคือฝนตกลงมาเลยครับ
ครับ
แม่นเพราะว่าเอออธิษฐานอีหลีแหละแม่นอีหลีผมบ่เคยเออจักเทื่อแต่กี้มีผมเพียงผมฝันว่า
ครับอภินิหารเลยครับ ครับ
ครับผม
ค่ะ
ผมฝันว่าปู่ มายืนอยู่ตอนเฮ็ด โดมเนาะ
ครับผม
ยืนอยู่เสาเนี่ยเลขก็ไปออกที่เสา400โอ้ 004 เนาะ
แม่นค่ะแม่นค่ะ
ครับครับครับ
ครับ
อืม
บัดนี้ผมเห็นเป็นตัวสิบ่คักปานหยังติงวดนี่พี่น้องเอ้ย แต่กี้ผมบ่เคยผมเอาแต่เลขเจ้าของ
ค่ะ
ครับ
ครับผม
บัดนี้จะได้ฟังปู่นำเด้บ่า
ว่า
ฮะ
<laughs> ญาติเพิ่นเนาะ
ปาฏิหาริย์ของเสี่ยจวนนะคะ
คือเห็นกันเรื่องจวนนะครับเนาะ
เห็นครับเป็นเงาขึ้นไปเลยนี่ครับประตูดังแห้งกึบเลยเปิดออกแล้วก็กูเห็นคือ
ตามแนวทางของเสี่ยจวนเด้อค่ะ
โอ้
ผมเลยขึ้นไปเปิดเบิ่งแล้วว่าอีเพิ่นฟังนี่ล่ะ
ครับครับครับ
เออมันปู่บ่
โอ้
มาหากูสิบ่หาข้อกูตีหั่นดอก กูบ่ได้เฮ็ดหยังผิดเด้อดอก
ถ้าอภินิหารฝนตกนี่ก็น่าเหลือเชื่อแล้วครับ
เออแม่นอีหลี
ครับผม
เดี๋ยวผมสิ เรียกตัวได้หั่นนี่ผมแม่
แต่อย่าลืม
ตัว
เออ
ว่าเลขทูบนะ032เหมือนเสีย
ใดล่ะ
เออนี่ล่ะนี่ๆ
นี่ครับ 32ครับ
ว่า
ค่ะ
หัน
เลขทูบ
32ค่ะ
จุดหน้าหอปู่
ครับหันหน้ามาช่วยจักบาทนะครับเสี่ยครับ
นี่เด้อค่ะ
เออนั่น
ครับขออนุญาตนะครับเด้อ
32ค่ะ
สำหรับเลขทูบก็คือ
นี่ครับนี่ครับ
ค่ะ
032
ครับ คันแม่นออกตัวนี้แท้เสี่ยจวนได้ปั่นเครื่องกับปูเลยครับนี่
ออกตัวไหนก็ได้ว่าแต่ผมได้เงิน
ครับ
อ่า
เออว่าแต่ว่า FC ผมถือ
ว่าจะมีโชค
เออ
แม่น
สำหรับงวดนี้นะครับเนาะ
ผมพูดคำไหนคำนั้นด้วยครับผม
ครับผม
อืม
ก็คือจะได้ที่เสียลงไว้นั่นแหละลงทุนไว้
เออผมเลยว่า เออผมเลยว่าจุดทางข้างเลยผมขึ้นไปบ่ได้เนาะ
ครับผม
ครับ
ผมก็ไปส่องเบิ่งอยู่บ่มีผู้ใดแหม
เสียก็เลยไปจุดธูปเก้าดอกอันหมายถึงจุดธูปเก้าดอกบอกปู่
บอกเพิ่นเออว่า
อ๋อ
คือปู่ คือทักแรงแท้ซั่นดอก
อืม
แต่ว่ามันอภินิหารหลายผมก็ย้านเด้
ครับ
อืมแม่นบ่ล่ะ แต่ถ้าผมเว้าไป
ค่ะ
ผมสิเน้นคุณภาพคือบอก
ค่ะ
FC ผมนี่ล่ะผมบ่ถ้าผมบ่มั่นใจนี่ผมก็บ่กล้าบอก
ครับ
ว่าจังซี้นะครับเพราะว่าผมเอาลงทุนเอง
ค่ะ
ผมลงทุนอะ หมดไปแล้วนี่500,000แล้วครับ ผมซื้อเลข
อืม
เสีย
เลขชุดนี้มันบ่ครับ
ครับเลขชุดของผมน่ะ
เลขงวดนี้เสี่ยจวนลงทุนไปแล้ว 500,000แล้วนะครับเนาะ
ชุดวันที่ 16 กันยา
500,000แล้วครับ
เลขชุดนี้นะครับ
อืม
เสี่ยจวนเป็นลงทุนไปเบิด 500,000แล้วนะครับ
เออ
ครับ
ผมวิ่งไปแล้วหลายแล้ว
มีตัวไหนย้ำเป็นพิเศษบ่เสีย
เดี๋ยวนี้ผมเอาทรัพย์กลับไปก่อนแล้วก็เออผมสิเน้นอีกผมสิเพิ่มไปอีกจังซี้นะ
เดี๋ยวค่อยโค้งสุดท้ายอีกนะเสียเดี๋ยวเสียจะ
เออ
มาปั้นให้อีก
เดี๋ยวนี้ซื้อยังซ้ำๆกันอยู่บ่ครับ
ซ้ำกันครับออกมาตัวใดก็ได้ตัวละเกือบล้านแล้วครับ
ซ้ำกัน กัน ครับผม
โอ้
นี่เลยนะ
ครับ
รอไอ้โค้งสุดท้ายของเสี่ยจวนอีกเด้อค่ะเด้อยัง
ออกอะไรมากก็ได้เกือบล้านนะครับเนาะ
เออ
สิมีช็อตเด็ดอีกอยู่ค่ะ
ถ้าเบิ่ง ผมว่ามันแม่นแล้วล่ะปู่ก็เห็นคักเนาะ
ช็อตนี้บ่เคยผู้ใดเห็นมาก่อนนะครับเด้อมีเสี่ยครับมีเสี่ยจวนเพิ่นเห็นผู้เดียวครับ
บ่มีผมก็บ่ ผมบ่เคยเห็นอีกจักเที่ยผมได้เห็นนี่แหม
ผมมานั่งอยู่หน้าหอปู่เฝ้าทุกมื้อก็บ่เห็นจักเทื่อครับ
แม่นอันนี้
ครับ
งวดนั้นผมยืนอยู่อั่นเสาแม่นบ่
ค่ะ
ครับ
ผมว่าเข้าไปเอ้าปู่เฮ็ดอิหยังอยู่นี่นี่ในความฝันเนาะตอนนั้นเนาะ
ค่ะ
ยืนว่าเขาถมดินว่าซั่น
ครับ
มัน
อ๋อ
ตอนนั้นบ่ทันได้มีอิหยังมันยังมีได้นี่ไ
ครับ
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 ปถมดินอีหลีทางหลังแม่นบ่
ครับ
แล้วก็ที่บางบ่เคยว่าสิได้ซื้อก็ยังได้ซื้อนี่
ครับเสี่ยจวนเพิ่นฟันอันใดฟันแม่นเด้อครับเด้ออันนี้เพิ่นเห็นกับตาเพิ่นครับ
แม่นบ่ บัดนี้เห็นกับตาจักเพิ่นสิทักตัวใดคือสิ
ปู่ปรากฏร่างให้เห็นเลยครับ
ให้เห็นเลยจังว่า
ครับ
อ๋อ
บุญบ่หลายบ่เห็นเพิ่นเด้อครับเด้อครับ
บ่เห็นผมมาจัก โดนไปแล้วผมบ่เคยเห็นจักเที่ยน้อง
ครับ ครับ
ก็คือวิ่งสองค่ะแอดหาเจอแล้วของเสียเนี่ย
ผมยิ้ม
ผมได้อธิษฐานไป ผมได้ว่าสิ
สอง ค่ะ
ผมว่าโอ้ตั้งแต่สลากยังกินแบ่งมาอันนี้ผมถือผมจะแบ่งให้คนละครึ่งสิเป็นหยังบ่
อ่าคนละ
คร
บ้าเป็น
ครึ่
ั
จะ
ง
บ
สร้างบ่
โอ
แอด
ให้
้
มินก็สิไปต่อให้กัน
ปูคนละครึ่งเลย
เออ
กอดพ่อค่ะ
ครับ
เออสลากยังกินแบ่งรัฐบาลอันนี้ผม
อืม
อืม
ถูกตั้งแต่ผมแบ่งครึ่งเลยป้าเป็นจะสร้างบ่เป็นให้บ่
ครับ ครับอืม
สลากยังมีกินแบ่งอันนี้ผมแบ่งให้เลยอันนี้
จะออกอัลบั้มแข่งไม่คู่สบอเสียเฮานี่
ครับ เออ
เฮ็ดบ่
เออ
มันจะฟังบ่ล่ะ
ม่วนม่วนเสียอยากให้เสียไปนำมือบ้านนี่
เนี่ย
ไปเขาในห้องอัด
ว่าไปก็เอาเพลงนึงแล้วผมว่าอะไรไม่ไป
เสีย
เออ
หมอแค้นยังว่างตำแหน่ง
ก็จะเอาขอจะเพลงแรกก็จะว่าอีกแล้ว ไม่แต่เตือนเป็นของอัน เกียบกับของอันจังซี่นะ
ค่ะ
เอา
เออ
เยี่ยมค่ะเสีย
จักเพลงจังซี่แม่
คือ
ครับ
อย่าอาจจะเพลงอยู่ดอกกันเลขเขางวดนี่
สิ FC หลาย
โอ้ค่ะ
เออที่เป็นจะสร้างมาคนก็สิบ่ซื้อดีปานหยังติ
ค่ะ
ซื้อไปทิมแหม่ ว่าเป็นจังได๋ มันซื้อไปฟังไปซื้อไปทิมมา แต่ละ
ครับผม
เคยยืนยันอยู่เด้อ
ค่ะ
ครับ
ครับ
ถ้าถูกงวดนี้ ผมจะแบ่งครึ่ง
แฟร์ๆไปเลย
เออแฟร์ไปเลย ตั้งแต่สลากยังมีกินแบ่งอันนี้ผมแบ่งเอง เป็นแต่สร้างบ่
เสี่ยจวนแบ่งเองเลยครับงวดนี้ครับ
เออ
วันนี้แบ่งครึ่งเลย
ค่ะ
อืม
จังสินะผมอยากให้ เฮ็ดให้ปู่เบิ่งคือกัน
ครับ
ค่ะ
เออเฮ็ดตัวเพชรเอาก็เฮ็ดเฮ็ดอะไรเฮ็ดซื้อที่ซื้อทางกันบ่
ครับผม
นะเพิ่นเห็นความดีผมบ่นี่เป็นจังไดจังซี่นะ
อื ม
FC ลองเอาไว้ที่ผมบอกไปเนาะ
ครับผม
ถ้ามีเปลี่ยนแปลงผมสิบอกอีก
ค่ะ
ครับผม
แต่ผมลงทุนไปแล้วแต่คือสิบ่เปลี่ยนแปลงดอกของผม
ครับผม
อืม
วันนี้แล้วค่ะฝันอีกแรกเสีย
เพราะว่าเอาขึ้นบ่ได้เด้ซื้อไปแล้วเนาะ
เออ
นี่นะครับผู้ใดสิตามเสี่ยกับตัวนี้นะครับเด้อ
เพราะว่ามื้อนี้ไปอุ้มองค์ ปู่สังกะต่ายมา
เดี๋ยวอุ้มออกมาจากร้านเขาเลย
เป็นของเสี่ยจวนนะครับเด้อ
วันนี้มื้อแรกอาจฝันอีกเสีย
เออฝันอีกก็จะ
อืม
ใช่ไหมมาอยู่
ได้มาบอกอีกเลย
อืม
รอ
โค้งสุดท้ายค่ะพี่น้อง
เสี่ยจวนเพิ่นมีที่เด็ดเพิ่นเห็นกับตาเพิ่นครับเพิ่นปูชีผ้าขาวปรากฏ
ครับ ผู้อยู่เสือ
อยู่เสือค่ะ
ร่างให้เพิ่นเห็นเนาะครับเนาะ
ก็เน้น
หัน
อืม
ครับนี่ครับ
มาทางนี้หน่อยค่ะเสียโอ้
เพิ่นเน้นสองความวิ่งสองความเนาะครับเนาะ
ครับ
เออ
วิ่งสองเลยค่ะเสียจวน
มั่นใจสองคักเลยครับเสี่ยจวนเพิ่นมั่นใจสองเลยครับ
เออ
เต็ง
วิ่งสองนะ
เออ
เออ
คะพี่น้อง
ครับ วิ่ง
ได้สูตรเต็งเพิ่นว่า
เสี่ยว่าวิ่งสองบ่อึดกินนะครับเด้อวิ่งสองบ่อึด
เออ
ดีแต่บ่มีเสื้อเขาห่อ
กินครับ
แม่นโอ้ยอย่าไปพี่คิดว่าห้องผมบ่กินบอกเฮ้ยหิวน้ำตื้มอีกเลย
ครับ <laughs>
ตั้งแต่น้อยเขาใส่เขี้ยวข้าวห่อได้ยังไงผมเศร้านมเนาะผมกินนมแต่ว่า3
เออ
ปีเลย
ครับ
ลูกกันแล้วยังหลายคนที่แม่ก็ได้
เออ
ไปเยี่ยงแต่น้องกินเขาเลยท่าเคี่ยวข้าวห่อผมก็บ่อยากกินแล้วท่าเคี่ยวข้าวห่อ
เออ
ครับ
ใครอยู่ความฝันว่านี่บ่มีเคี่ยวข้าวห่อครับ
ครับ
ครับ
ผมบ่ใส่ให้เลยเคี่ยวข้าวห่อให้กินเต็มที่อิ่มเลย
ค่ะ
ครับ
งวดนี้ได้กินอิ่มกินเต็มนะครับผม
ครับ
ค่ะ
เพิ่นเขาไปเฮ็ดไข่แตกอยู่หน้าบ้านเนาะ3หน่วยเนาะ
ครับผม
อ๋อครับ
ใคร
ไข่เป็ดมาแจกผมมื้อนั้น
อ๋อ
ครับ
นะเออที่ว่าให้เพิ่น1,000อะนะครับ
ค่ะ
ครับ
ครับผม
ให้ไข่เป็ดเอาผมเก็บใส่ถุงอีแจกเขากันนี่ความฝันยังแจกคนอยู่
ครับ
อื
ครับ
ค่ะ
ม
วันนี้ผมว่าผมบ่กินไข่เป็ดเป็นบ่
ค่ะ
ครับ
บ้านเลขที่ผม90อะนะ
ครับ
ผมก็ซื้อไปแล้ว9080
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
21 23 24 29
ค่ะค่ะ
ครับ
สามตัวยังมั่นใจตัวเก่าอยู่นะ
40 45 47 48ครับพี่ธนา11 ตัวอย่างนี้
อืม
ครับ11ตัวนะครับ
ลงทุนซ้ำกันเหมือนไปแล้วครับเนี่ย
อืม
ครับ
บ่ต้องกลับ <laughs> แล้วตัวหนังมากับ24กับ23เอาไปหลายจังหน่อย
เอ่อ
ครับ24กับ23นะครับ
วงกลมไว้เมื่อกี้นะครับเนาะ
มันสิถือ 12ล้านที่ถือ20ล้านผมรู้ว่าที่มีอะไรเนาะไม่เอาสุด5ใบเนาะโอ้ไม่5ใบไม่ได้ยังล้านมา30ล้านตัว ว่ามัน20 30ล้านป้า
ครับ
นี่สิแบ่งขึ้นกับปูคือสิโกงปูซะบ่คือเว้าซื่อๆก็บ่รู้จักดอกนี่ก็ได้
อันนี้ตัวเลข เสี่ยจวนนะครับเนาะ
อ่า เออ
ครับ
ก็ถือว่าเห็นเงินแล้วก็สิเป็นแนวใหม่โกงปูปูสิบ่ขาดทิ่ม
90 80เป็นเลขที่บ้านของเสี่ยจวนนะครับเด้อครับ
เราบ่โกงดอกติบ่พอสิโกงดอกเนาะเว้าเล่นซื่อๆผมบ่โกงดอกเด้อปู่เด้อ
ครับผมครับผม หรอกอืม ถ้าเป็นเฮ็ดให้หลายก็เฮ็ดได้เฮือนล่ะ
เออก็กล้าเฮ็ดให้คือกันว่าได้มาแล้วลักหนีเสยบ่ไปท่าเด้จังว่า
เออ เออ
ไปอยู่ประเทศใหม่มันได้30ล้านก็สิว่าอีกเด้ญาติปู่นำเห็น
เออ
งวดนี้ต้องถูกแหละครับ
ค่ะ
ครับผม
ครับ
ฝาก FC ทุกคนก่อนจะลงทุนกัน พิจารณาดูดีๆ
ครับ
ครับ
ถ้าชอบเหมือนผมก็ตามถ้าชอบต่างก็ทิ้งมันไปเนาะ
ครับ
ครับผม
เท่านั้นแล้วมาล่ะ
ครับ
เอ๊ะขออนุญาตเสียงวดนี้เฮาสั่งก๋วยเตี๋ยวได้ไปบัดนี้
ทุกอย่างมีความเสี่ยงนะคะพี่น้อง
ไม่อยากให้กินอีกแล้วล่ะบาดเดียว
ฮะ
งวดนี้กินบ่ได้นะครับ
แต่จริงก็บ่มั่นใจเด้อวางนั่นเนาะวาง
ครับ
ครับผม
คลิปแรกๆบ่มั่นใจเท่าใด
ครับผม
ครับ
มันไม่ว่าฝันนำฝันนี่มันคือสิถือนี่
โอ้
ครับ
อืม
งวดนี้ก็สั่งได้เลย
เออคือจะได้สั่งอีกล่ะ
<laughs>
คือว่ามันมีคนจองฮอด7ที่นั่งเนาะ
อื
เจ็ดที่นั่งจองไว้ก่อนแล้วเตี้ย
ม
อย่าไปบ่ถืออย่าไปผู้ขาตายนะ อย่าไปเขาด่าตืม
<laughs>
ผมบอกเขาซื้อ7 5กับ6 5ว่ามัน
โอ้ยโหโหลเลยพี่น้อง
ครับ
ค่ะ จริงๆค่ะ
งวดที่แล้วเขาสามตัวเลยครับเด้อของเสี่ยจวน
งวดที่แล้วเสียจวน
แม่น
ครับ
ผมครับไปจอง7ที่นั่งไว้
เออ
อย่าไปเขารีบกันมาจำครับว่าเอาวันที่1บ่ได้โอ้เรื่อง
เออ
วันนี้ก็จะมีเสื้อร์ไผ่ปูอยู่ให้มันถือมาก่อน
ครับผมครับผม
ค่ะ
เอาขอบคุณหลายๆ
งวดนี้มีเสื้อไฟปูนะครับเด้อคร
เอาทันแล้วเนาะ ครับสัวัสดีครับ
บ สวัสดีครับสวัสดีครับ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 
FC ร่ำรวยทุกคนนะครับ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 
ค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้ก็เป็นแนวทางของเสี่ยเพิ่นเนาะครับเนาะเสี่ยจวนเพิ่นให้แนวทางมาเพิ่น เห็นกับตาเพิ่นปรากฏเห็นกับตาคันคนบุญบ่หลายก็บ่สามารถเห็นปู่ชีผ้าขาวได้นะครับเนาะครับแต่ยิ้มละรวยนั่งเฝ้าอยู่นั่นเป็นปีอยู่หน้าหอปู่ก็บ่เห็นจักเทื่อ
ยังไม่ได้เห็นอยู่เลย
ครับนี่เสี่ยจวนผู้เดียวที่เพิ่นเห็นครับ ก็มีปรากฏการณ์ที่น่าเหลือเชื่อครับ
เดี๋ยวจะโทษ
ฟังเสี่ยจวนเพิ่นว่าสิแบ่งคนละครึ่งให้กับปู่ฝนได้ตกมาเบิดหนึ่งเลยครับ ครับแม่นนี่ก็น่าเหลือเชื่อครับครับฝนตกเลยครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามช่องยิ้มแล้วรวยเป็นกำลังใจด้วยครับเด้อสวัสดีครับ
บ่อยว่าคำนี้ฝนตกเลย